มาแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะฮะลดราคาจากหน้าป้าย ห้าหมื่น เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูคันแรกกันก่อนนะฮะคันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะคันนี้นะครับ หกเก้าห้า เหลือเพียง หกแสนสี่หมื่นห้าพัน เลขไมล์หลักหมื่นด้วยนะ เป็นตัวพรีเมียม ป้ายแดงอยู่ แปดสี่ห้า นะครับนะตัวรถสวยๆ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็ได้เป็นรถบ้านด้วยนะฮะลูกค้าไม่ต้องเสียแหวกด้วยนะครับ ดูตัวรถเส้นสายต่างๆ สวยๆนะครับ ภายในด้านหลัง ว้าวนะฮะมีพรมต่างๆ มาให้เรียบร้อยนะฮะคันนี้สีดำนะฮะเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูคันที่สองนะฮะคันนี้ คันนี้นะครับ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ใครที่มาจากคลิปนี้นะครับลดไป ห้าหมื่น เหลือเพียง หกแสนหกหมื่นห้าพัน นะฮะเลขไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน เป็นรถบ้านเหมือนกันนะฮะได้เป็นสีขาวนะครับ ตัวรถสวยๆเลยนะครับ สวยๆ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาภายในนะฮะ อย่างกับป้ายแดงนะครับ อย่างกับป้ายแดงเลยนะครับผม คันนี้นะฮะ ใครที่สนใจนะครับ จองออนไลน์จากคลิปนี้นะครับ ผมจัดรับประกันไปเลยนะฮะสองปีนะครับ ส่วนลด ห้าหมื่น นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ ถ้าสนใจไงนะครับ inbox มาได้เลย